เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้เองทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็
เฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอขอโทษครับเจ๊
ขอโทษครับเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เดี๋ยวผมจะทำเพลงแพ้ทางให้ได้ครับผม
ฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยว
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเพลงซ้อมกับปิดสิระยะให้เลยครับโอเค
ออกเลย ฉันเตือนแกแล้วนะ
เอ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้าโอ๊ย
ครับ
Cloudy. Sunny. Windy.
หนูมีเพีย
Rainy.
กันยายนอืม
Cold. Cool. Snowy.
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
พี่ผู้หญิงคนสวย
เอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ซ้อมกับปิดสิระยอน
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด
รายการต่อไปนี้
แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเรา สองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีเพลงเกสโนวาไกลไข่ไกลอยู่นี่เอง
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไปออกไปสิไป
ไปไปก็ได้
ไปก็ได้โอเคไปก็ได้ นานเลย ขายบ่อย ซอกระปิดอืม อืม อืม
ชาติบ้านเมืองคือชีวิตเลือดเนื้อและสมบัติของเราทุกคน และการดำรงรักษาชาติประเทศนั้นมิใช่หน้าที่ของบุคคลผู้ใดหมู่ใดโดยเฉพาะ หากแต่เป็นหน้าที่ของทุกๆฝ่าย
หันมีหน้าที่ทุกตอน
ทุกๆคนที่จะต้องร่วมมือกระทำพร้อมกันไปโดยสอดคล้องเกื้อกูลกัน พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร